สวัสดีค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงหามาทำกิน นี่ผักกระเฉดน้ำที่เฮาไปเก็บมาเด้อค่ะเด้อ ตำส้มบักหุ่ง
เอ้ยน้อง
ใส่ปูดอง อันนี้แกงหน่อไม้ใส่อีเหลียด เมื่อคืนจ่งไว้อยู่ อ่ะ นี่แล้วพ่อใหญ่กระสอนหมาน ตาโดย
ไป เนี่ยปลาโคตรเจียผักเหรอ
เอา นี่ป้าทวนมาแล้ว โทรมา ให้เก็บบักกอกมาให้
กินส้ม
เออ เผาเอางัวลงน้ำเผามาเลย
เออ
ลุย นี่กินหลายๆคน บ่าววิทย์บ่กิน บ่าววิทย์กินบักม่วง มา ลุยเฮา สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มาเด้อ มากินส้มบักหุ่งแกง เห็นบ่ เห็นกับข้าวบ่
จ้า
เห็น เห็นเบิด
ใส่กันสั่นพิเศษบ่
บ่ครับ
ใส่กันสั่นพิเศษจังสิเห็นเบิด
นะ
เออ
เอาสั่นขออนุญาตแป๊บนึง
ตากล้องจบ ปวส.
ผักนี่เนาะ
ผักนี่เนาะ เออว่า บ่งใดล่ะตาโดด
โอ้ มองห้วยมองเก่านั่นนี่
แซ่บแซ่บมาเด้อ คุณป้าคุณแม่
นี่ละ
มา
มาไอ้ที่
มาตาตา
มาไอ้ที่
มาตาตา
มาเด้อไอ้ตามา
มามาหุ้ง
มาเป็นต้นนายทิพย์บอกอย่างนี้
จับงัวเขามาเอางัว
มา
มากินก่อนค่ะเดียว
เออ นายทิพย์บอกอย่างนี้ตั้งแต่
อาทิตย์
มา ก้อย ก้อยตับ
มานั่งนี่ นี่ นี่
ก้อยตับ
นี่มองนี่ นี่ นี่
มานี่มานั่งใกล้ๆ คอยนี่
นั่งตักนะ นั่งเลย นั่งนี่
เอาตักเขาให้
ยี่ข้าวเดียว มา ขั้นหัวค่ำก็ไปอีกที่เบิ่งมันจะแสบบ่
มาเดียว เออ นั่นล่ะ
มื้อนั้นเราเห็นเห็ดเผิ้งขมว่าแม่นตับงัวอีหลี
ขมๆ นะ
แม่นรถไถจอดเต็มถนนเลย
เอามาเลย
รถคันใดมาก็บ่หลีก
เออ แซ่บ
โอ้ย
ของน้อง
พอ
มันสิเผ็ดของเจ้าน่ะ
ตาตา เอาบักแตงโมบ่
บ่
หวานหวานบักแตงโมผู้ใดบุ
ปากกแตงโมผู้ใดเอาซื้อมาทางใด
แตงโมหน่วยใหญ่ยังบ่
หมด
นะ
เด้อแบง
นี่
สอบเก็บมาให้อีกแจ๋วอยู่สองกระสอบ
เอ้า นะ บ้านๆ เขาพี่น้อง
เอาไปฝากน้องชายเขาน้องสาว ไปฝากลูกชายเขา
กระสอบละ 10 บาท
อุ้ย นะ
สองหน่วยสามหน่วยเนาะ มันบ่เป็นหลาย กับพูนเอาไปตะเพิ่มนั่นของได้เอาหลาย
โชค
แม่
อีหยังอีก แต่จะมาผ่อมาดีใจมาผ่อมาเห็น มาเห็นซื้อมือซื้อมือเลย
โอ้ย
คนงามก็มาหาซื้อมือเลยเนาะ
เอามาลัด
ห่วย
มาลัด
เออ
นี่แกง
แซ่บเว้ย
นี่ก็กินเอา
แกงแหนงหน่อไม้นั่นตาตาเคยกินบ่
บ่
นั่น เห็นบ่ บ่เคยกินอีหลี เชื่อบ่พี่น้อง บ่เคยกิน
เออ จักแกงจักแกงอะไรวะ
น้ำแดกบ่
เอาแต่หีมา
กับปู
มองแสบมันวะ
บ่มีมองแขว
คำนี้มีในพจนานุกรม
แสบ
มี มี มี
มันก็ให้ดูนะตัว
เอาแต่หีกับปู
ก็ให้ดูด้วยมองนั้นนั่น
มันก็อย่าละเผ็ด
เอ้าคัน
อย่าละเผ็ด ส่วนมะฮุงก็จักแกงให้เรา
ใช่หรอ
นะ บ่เผ็ดหรอก เอาเผ็ด
แบบนี้เนาะ
เออ
แซ่บบ่
นี่คือตาเผ็ดจะว่าเลย
อย่าละเผ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่น
ขอบคุณ
บางคนนี้ก็ยังมายืดนั้น
ยังมันบ่จิต
เขากินบักม่วง
กับหมวกหน่วย
กินบักม่วงกับขนมปังแล้ว
อิ่มสม
ลูกฝรั่ง
กินบักม่วงกับขนมปัง
กินบักม่วงกับขนมปัง
กับแจ่ แม่นแล้วก็เอาแจ่วบองทากะให้เป็นแยม
เออ
ว่าจะไป เขาไปเอางัวเลย
โอ้ขายมั่ว
เอางัวมาตกพูดนะ
หมดขายที่หาคนตัวปวดว่ามีขายตัว
มาว่าขาก็เสียคือเอาตัว
เท่าไรไรไอ้ตา
ราคาดีบ่
บ่
ตัวละ
มันบ่มีคนเบิ่งให้ก็เลยขายมันไป
อืม
ยาก
ให้มันแล้วๆไป
เออนั่งอยู่สองโต๊ะไปแบบ
สองตัว
อ้าวอย่าแล้วบ่มีแก้วยำหน่อไม้
นั่งอยู่สี่โต๊ะ
ก็เลยตักอันนี้บักบวบให้เรา
ลูกหน่อยมัน
อันนี้ด้วยน้ำโซตักเอา
ว่าจะมาสดบักนี่
นะ
สดบักหุง
จักแล้วก็อย่าเจอนี่
อืม
น่าจะห้องไห้
ว้างดูนี่สอง
นะ
อยู่ห้อง
เดี๋ยวสิเป่าปากให้
ใครปอด
อย่าห้องอะ
อืมให้ปวด
กูแย่ กูแย่
เดี๋ยวเป้ายายัง
ทำไมเนี่ยก็บอกมา
ขอ
นะ
ขอมาให้ดอกอสมอก็ทำ
เอาเดี๋ยวเขาจะมาให้อยู่ตะ
เอาสมองเลย
ความดันซื่อๆบ่
อืม
สมอเนี่ยอสมอเขามาให้เขา
ดันเดี๋ยวปั่นคนบ่ดันพอตอนกัน ดัน บ่มีดันมีเลยบ่น้อยก็เอาหายดันมาเต็ง
ความดันขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นหรือลง
เป็นหยังบอกกินยา
ก็กินสมือว่าอย่าง
กินใบยาคือ ลุงน้อมเรากินเลย
ใบใหญ่
มันตรงบ่สู่คู่กัน
แล้วก็ท่อม
บ่ใบ
อืม
นางพญาหลังใต้ บ่คู่กัน
ที่นั่นก็บ่เห็นหรอกพวกเขาเป็น
อืม
เห็นยาแต่เยอะ
มันก็บ่เป็นหรอกมันเป็นบ่แห้งคอย เป็นดนแห้งเป็นกินเป็นจะไรเนี่ยก็บ่ได้กินก็บ่เป็น
นะอืม
เอาสิละ
ธรรมดากินแหน่บ่กินแหน่
อืม
อย่าบางเทื่อก็ดงแหน่
แต่บ่เคยไปเอาเลยดนอะไร
นะ
คนไปเอา
3 เดือนบ่
อี
ตัวเลือดใหญ่ก็บ่ให้ที
บอกว่าจอเลือดเขาก็ยังเขาว่าไปยังเขาให้
มันก็ให้เรื่องความ
ปูนาดอง
ให้เรื่อง
นี่มาจอเลือดอยู่บนเฮือนผู้ใหญ่
อืมมันดองเอง
ต้นก็จอเลือดธรรมดา
จอเลือดหาเลือดหาเบาหวาน
เบาหวานอยู่
แซ่บแฮง
เอาเฮาก็เจาะเฮือน
ได้บ่
บ่เปลี่ยนเบาหวานเป็นแต่ความดัน
ใจจังบ่เป็นนั่นจะเป็นจะดัด
เอายังสิเป็นบ่อยากได้สองตำแหน่ง
อืม แซ่บทุกอย่างบ่
แซ่บอยู่ว่ะ
อืม
เอานี่
นั่น
อย่าห้องหา
มันนั่นคือว่าบ่ให้
เปิดเอาน้ำมัน
บ่ให้หรอก
เขาจ่ายเงินแล้วมาจากผีเด้อ
เออมาทางนี้
เออจิรดาน
เขาเอาไปให้จำว่า
น่า
แค่หมื่น
30,000
โอ้ มันยังไงดีเลย
ว่าไงกับมุงมันมุงงัวสตูเอามา
ก็หนึ่งนะ
โอ้ยได้30,000งัวมันก็บักบุญแล้ว
สองโต้
นะ
สองตัว
ไม่ต้องผูบ่
อืม
ขายตัวผู้กิน
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
มีตัวผู้อยู่บ่
ขายไม่รู้
บ่
ก็อยากได้พันธุ์เจ้าแม่
เออ นั่นเขาอยากซื้อ
ตัวผู้เงินแก้วก็มีอยู่
บ่
พันธุ์ใหญ่งัวอีแต๋วนั่น
งัวพันธุ์ใหญ่แม่นบ่
นี่ทาตูน
บ่ ตัวผู้ คันงัวตัวผู้มันก็ซาใหญ่สันใหญ่แหล้วเนาะ มันงาม
บ่แม่นงัวงามสุดว่าของเพิ่น
เขาส่วน
ไทยขี้แกนก็งาม มันเป็นตัวผู้
ส่วนขา ขา โอ้ย บ่ขาหรอกเว้ย ตามเก็บเงินยากก็บ่อยากขา
บ่ยากดอก
คนแน่ก็ง่าย คนแน่ก็ยาก
บ่ยากดอก หังไปถามเพิ่นว่าบ่ทันได้มีซื่อๆ บ่ยากนี่ล่ะ
กินมันนะ
อิ่มแล้ว จกข้าวออกเด้อ
ออกแล้วครับ พี่เนี่ยก็ไปขา
เออ พี่ยังด้นแดะ
เหน็บสิกิน <laughs> เหน็บสิกินขา
น้ำก่อน
บ่
หลานเรานอน เรามีโอกาสได้ไปส่ง
ก็ไปขายโหดดิ
เฮ้ย ร้านอยู่
เอาให้
ฮะ
นี่คนเอา
ไม่เท่าพันดิ
บ่
เปลี่ยนกัน
ผัวเขามา
เปลี่ยนกันเอาหลาน
เขาเฮ็ดงานมาเท่าไหร่
เรื่องตอนเดียวว่าสิเหลือเท่าไหร่มึงนะ สามารถแก้ว่าสิเหลือเท่าไหร่มึง บ่เหลือ
คือบ่เหลือจักเทื่อ
สองเงิน 500,000 อุ้ย ไม่ตาเหลืออยู่ว่าเหลือมึง
เหลือ
บ่เหลือคนว่า อุ้ย
เป็นหยังคือบ่เหลือ
แซ่บแซ่บ
เงิน 500,000
เอาเขาอีบ่น่ะ ไอ้ที่โดย
บ่ เอาบ่เอาดิ
ค่อยบ่ตะตะ
เอา
เอาบ่เอาดิ เขากินสมอยู่
มา
กินให้หมดเด้อสม
น่ะ เอาบักนาวอีกบ่
ไอ้ตะโดย
เรื่อยๆ เอาตะโดย
อีมาถึง
อิ่มแล้ว
ไป พาไป
จับ ยังบ่ตั้งน้ำให้
เนาะ โอ้ย
ตั้งให้เด้อ
คนยังจะบ่ฮู้หยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้
อ้าว มีลูก
เราขายบักแตงได้มื้อหนึ่ง
เห็นบ่
อันนี้ไง ย่างเข้ามาเนี่ย
เนื้อแน่นดีของตาตะ
นี่ต้นนี้บ่แดง แต่ว่าหวานอยู่
หวาน เนื้อแน่น
เกือบถึงให้
พันธุ์เก่าที่ปลูกกันบ่นี่ตาตะ
เดี๋ยวจะเอามากิน
หน่วยน้อยๆ แน่ๆ ก็บ่มีนะ
นี่จะหน่อยหน่อยนี่
เอามาให้กินแน่
หน่อยๆ ก็เก็บตอนสุดท้ายพุ้นตั๊วแม่น
มันอันนี้มันเอาไว้รุ่นมันอันนี้มันเหลือ
เออ นี่เก็บมาปล่อยไว้นี่นี่
พอ
นกลงกินบ่
กินอยู่ว่ะ
เก็บมา
ข้างในมันพอนะ
เอาเฟืองปกไว้
เฟืองปกไว้อยู่ว่ะ เอาหอดเฟือง เอาหอดเฮ็ดหุ่นเฮ็ดหยัง
คือเก่า มันก็ฮู้แหล้วเนาะ
เฮ็ดหุ่นอวดซับอีตึงว่าไปยืนเคิงอยู่มันก็บ่ย้าน
มันบ่ย้านแล้ว เฟืองปกไว้มันก็ดีแล้ว ได้ส้นแดดพร้อม
ผัวอีนั่นก็ไว้เอา
เสียงดังบ่
ฟาง
บ่ บ่ดัง
มัด มัด
ปิดบ่
เอาหยัง
เสือกฟางนี่แดงๆ นี่มัด
อิ่มแล้วก็ไปแล้ว
เนาะ แซ่บ
นี่เว้ย
แซ่บเมื่อไหร่ไปหน่อย
ผักเกือบเบิดละต้ม
โชคมาพี่
ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง กินอ่าง ผักกระเฉด เก็บมาสดๆ แกงแซ่บ
แซ่บ
ส้มบักหุ่งกะแซ่บ แซ่บเบิดซุอย่าง ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ
สวัสดีครับ
เหี่ยวหน่อย